หลายๆด้านนะคะ ถึงจะได้พาสปอร์ตมาครอบครอง สอบมาแล้ว มือสั่นจนเขียนว่าได้ป้าป้าเดี๋ยว สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดจะพาทุกคนไปทำภารกิจค่ะ เป็นการพาพี่เป้ไปสอบวัดระดับภาษานะคะ เราจะสอบในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่เขตที่พูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ การสอบภาษาครั้งนี้นะคะ พี่เป้จะสอบเพื่อยื่นขอสัญชาติสวิสนะคะ ส่วนนิดเองนิดสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารของนิดยื่นไปทางคอนโตนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่เบิร์นนะคะ อยู่ในช่วงพิจารณานะคะ ว่านิดจะมีเกณฑ์ผ่านได้ถือพาสปอร์ตสวิสหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมาพูดถึงการขอสัญชาติสวิสนะคะ เพราะมีบางคอมเมนต์เขียนมาว่าเข้าใจมาตลอดว่านิดถือพาสปอร์ตสวิสแล้วนะคะ ยังนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังว่าการถือสัญชาติสวิสหรือว่าถือพาสปอร์ตสวิสนี่มีขั้นตอนการทำยังไงนะคะ ไปด้วยกันค่ะ มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ พี่เป้
สู้
ตื่นเต้นบ่มื้อนี้
สู้สู้มื้อนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะสู้ๆจังได๋เฮาก็เฮ็ดได้
แม่นขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี
ฝึกซ้อม ฝึกซ้อมมาตั้งหลายเดือนผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน อีกหน่อยก็สิได้ถือสัญชาติสวิสแล้ว ถือพาสปอร์ตสวิสแล้วโอ้ยเบิ่งวิวบรรยากาศ วิวสวยๆนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาสอบที่นี่เลยค่ะโอซิโอวาเล่นะคะ
โอเวอร์นาเนี่ยล่ะ เพราะอันนี้กงเต้แม่นบ่ล่ะช่วงล็อกนี่ทางนั้นมันก็เป็นเขาที่เราไปอยู่โอเวอร์นา
แมน สวยมากทุกคน เหมือนลอยอยู่บนฟ้าเพราะว่ามีเมฆข้างล่างนะคะ น่าน่าจะเป็นเขาที่เราไปเล่นสกีกัน บรรยากาศโรงเรียน มาถึงแล้ว ไป เข้าไป พี่เปบอกว่า <laughs> กินข้าวกับว่าแซ่บ <laughs> มันตื่นเต้นซะแล้วล่ะ
สองรอบเลยค่ะบ่แม่นรอบเดียว
แม่นสอบสองรอบ มันมันมันแม่นก็สิมีคลาสนั่นคลาสนี่อาจสิเป็นคลาสของเด็กน้อยเออ
การเรียน
ใช้เวลาขับรถมาที่เมืองซียองประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ ก็ไม่นานแป๊บเดียวขึ้นทางด่วนมาค่ะ ตื่นเต้นแทนพี่เป้นะคะ เพราะว่าการไปสอบนี่มันก็กดดันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบอะไรก็ค่อนข้างจะกดดัน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ วันนี้มีสอบสองรอบนะคะ รอบแรกสอบบ่ายโมงเป็นการสอบพูดฟังสื่อสารนะคะ ส่วนสอบอีกรอบจะเป็นช่วงห้าโมงครึ่งนะคะ เป็นการเขียนอ่านนะคะ เป็นการสอบเขียนอ่าน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่เป้สอบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราจะอยู่ทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าช่วงพักระหว่างบ่ายสองจนถึงห้าโมงนี่มันแป๊บเดียวนะคะ เราอาจจะหาอะไรทำเดี๋ยวพาทุกคนไปด้วยกันค่ะห้องสอบ โอ้ก็สิมีคนมาเรียนหลายเห็นปะเวลาสอบจะได้ขึ้นมาชั้นนี้ พามาดูห้องสอบนะคะ ห้องนี้หมายเลขสองศูนย์สาม เราจะได้ขึ้นมาสอบชั้นสามนะคะ พี่เป้น่าจะได้สอบสองห้อง ตื่นเต้นบ่พี่เป้ เฮ็ดได้อยู่แล้ว ผ่านไปด้วยดี เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าสอบจะได้ขึ้นมาชั้นสาม แต่ว่าเราต้องไปยื่นเอกสารที่ชั้นสองเนาะ ไปกัน บรรยากาศสวยมากๆเลยนะคะ ในขณะที่เรานั่งรอพี่เป้สอบ ดื่มกาแฟรอค่ะ กับบรรยากาศดีๆข้างหลังนู่น สวยมากเลย พี่เป้จะใช้เวลาสอบน่าจะประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จะได้สอบสองห้องค่ะ ในรอบแรกนะคะ รอบแรกเป็นการพูดฟังสื่อสารนะคะ ก็ห้องแรกจะสอบ ยี่สิบ นาทีนะคะ ห้องที่สองจะสอบอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ เราก็จะมาดื่มกาแฟรอนะคะ นี่จะมาพูดถึงการทำพาสปอร์ตสวิสนะคะ การที่มาอยู่ที่นี่เราต้องพัฒนาตัวเองนะคะ ทุกคนไม่ได้ได้พาสปอร์ตอัตโนมัติเหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนนี่จะเป็นการที่ถ้าเราแต่งงานกับคนสวิสนะคะ เราจะสามารถได้ถือสัญชาติสวิสก็คือถือพาสปอร์ตสวิสอัตโนมัติเลย แต่ว่าณตอนนี้นะคะ กฎหมายเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะคะ เริ่มจากที่เรามาอยู่ที่นี่ตอนแรกเราจะต้องถือ Permit B นะคะ Permit B นี่เดี๋ยวนี้ก็ต้องสอบนะทุกคน พอแต่งงานปีแรกจนถึงปีที่ห้านะคะ ก็จะได้เปลี่ยน Permit B ทุกๆ อ่า ทุกๆปีก็คือหมายถึงว่าต่ออายุทุกๆปีนะคะ จนแต่งงานครบ ห้า ปีนะคะ เราถึงจะขอเปลี่ยนเป็น Permit C ได้นะคะ การขอ Permit C เนี่ยก็คือว่าเรายังอยู่ใน อ่า สถานะสมรสกับผู้ชายคนเดิมนะ ใน ห้า ปีที่แต่งงานมานะคะ แล้วก็ไม่ได้ อ่า ย้ายถิ่นฐานไปอยู่คันโตนอื่นนะคะ ถ้าย้ายถิ่นฐานก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ ก็คืออาศัยอยู่ในคันโตนเดิม แล้วแต่งงานกับสามีมาครบ ห้า ปีขอ อ่า Permit C ได้นะคะ การขอ Permit C นี่ก็จะได้สอบเหมือนกันนะคะ แต่ แต่จะเป็นการสอบ อ่า อ่านเขียนนี่จะเป็น เอ หนึ่ง นะคะ ส่วนพูดฟังสื่อสารเนี่ยจะเป็นระดับ เอ สอง นะคะ ส่วนการขอพาสปอร์ตก็จะเป็นอ่านเขียนอยู่ที่ เอ สอง นะคะ พูดฟังสื่อสารอยู่ที่ บี หนึ่ง ค่ะ พอครบ ห้า ปีแล้วใช่ไหมคะ เราจะสามารถขอ Permit C ได้ นี่ไปสอบเมื่อปี สองพันยี่สิบ ถ้าทุกคนจำได้เนาะ นี่ก็ได้ Permit C มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ณ ตอนนั้นนิดไม่ ไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ทราบว่าการอยู่ครบ ห้า ปีเราสามารถขอพาสปอร์ตได้เลย ตอนนั้นนิดไม่รู้ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ยื่นขอไปนะคะ ก็เลยขอแค่ C การถือ Permit C เนี่ยนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติไม่ได้ต่างกับพาสปอร์ตมากนะคะ ก็คือทำได้ทุกอย่างเหมือนกันอยู่อาศัยที่สวิสเหมือนประชากรสวิสทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด แค่ว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงของเราไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งใน ขบวนการของของเขานะคะ ก็คือมีสิทธิพำนักอาศัยทุกอย่างเหมือนกันหมดแค่นั้นเองนะคะ ส่วนนิดอาอาศัยอยู่ที่สวิตปีนี้ครบปีที่ แปด แล้วนะคะ นิดก็เลยยื่นขอสัญชาติสวิตไปเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นิดไปสอบภาษาเรียบร้อย ยื่นเอกสารทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นิดรอแค่พิจารณานะคะว่านิดมีคุณสมบัติที่จะได้พาสปอร์ตสวิสหรือเปล่านะคะ นิดก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าการขอพาสปอร์ตสวิสนะคะ หนึ่งเรายังอยู่ใน สถานะสมรสกับสามีคนเดิมตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ สอง นิดไม่เคยขอความช่วยเหลือจากรัฐเลยนะคะ ไม่เคยขอเงินช่วยเหลือ ไม่เคยล้มละลาย ไม่เคยเป็นบุคคลที่ล้มละลาย ไม่ได้ติดหนี้หลวง ไม่ได้ติดหนี้ใครนะคะ สาม เราไม่เคยก่ออาชญากรรมนะคะ ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการลักทรัพย์หรือลักขโมยหรือว่าการทำผิดกฎหมายรูปแบบต่างๆนะคะ เราไม่เคยทำผิดกฎหมายและอีกอย่างหนึ่งนิดสอบภาษาผ่านแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ บี หนึ่ง หรือว่า เอ สอง นะคะ ก็คือผ่านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แค่รอให้ทางคอนโตนนะคะ พิจารณา น่าจะตอนนี้เอกสารของนิดน่าจะอยู่ที่เมืองหลวงของสวิตนะคะ อยู่ที่เบิร์น ตอนนี้ก็พิจารณาอยู่ น่าจะใช้เวลาอีกประมาณหลายเดือนค่ะ ถึงจะได้แล้วแต่คิวด้วยนะคะ คนเยอะคิวเยอะเราก็ต้องรอนานนะคะ ดูบรรยากาศในร้านอาหารค่ะ เงียบมาก นิดนั่งดื่มกาแฟรอพี่เป้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้นิดรอเอกสารของนิดเนาะว่าน่าจะได้ช่วงไหน แล้วก็พอเอกสารทุกอย่างพิจารณาเสร็จเรียบร้อยนะคะ นิดก็จะได้ไปสอบอีกรอบนึง น่าจะเป็นการสอบเอ่อความรู้เกี่ยวกับประเทศสวิตนะคะ อย่างเช่น สวิตก่อตั้งเมื่อปีไหน ภูเขาในประเทศสวิตชื่ออะไรบ้าง บอกมาสามชื่อ ชีสของสวิตมีอะไร มียี่ห้ออะไรบ้าง บอกมาสามอย่าง คือเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับประเทศสวิตนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการเมืองการปกครองของประเทศเขาด้วยนะคะ การที่จะถือพาสปอร์ตสวิตเรามีสิทธิ์เลือกตั้ง พอมีสิทธิ์เลือกตั้งปุ๊บมันก็จะละเอียดมากขึ้นนะคะ เราก็จะต้องพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านนะคะ ถึงจะได้พาสปอร์ตมาครอบครองค่ะ ทุกคนไม่ได้ได้อัตโนมัตินะ บางคนอยู่มาสิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่ได้พาสปอร์ตสวิสนะคะ บางคนอยู่มานานแล้วก็ยังไม่ได้ถือพาสปอร์ตสวิสนะ ทุกคนถามได้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ได้อัตโนมัติเหมือนเมื่อก่อนนะทุกคน การจะถือพาสปอร์ตสวิสนี่ต้องใช้ความสามารถแลกมาล้วนๆนะคะ อยู่ที่นี่ทุกอย่างต้องใช้ความสามารถของเราล้วนๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่หรือพาสปอร์ตนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มาลุ้นกันวันนี้พี่เป้มาสอบเนาะ มีตอนเย็นด้วยค่ะ ตอนเย็นจะเป็นการอ่านเขียนนะคะ ช่วงห้าโมงเย็นเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันค่ะ สอบเสร็จแล้วอาจจะไปเดินเล่นหากิจกรรมทำเดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ เป้เอารีวิว เอารีวิว บอกให้พี่น้องฟังนะ ไปสอบลงมาให้พี่น้องฟังนะไปสอบลงมาแล้วเป็นยังไง
ไปสอบลงมาแล้วจ้ะตื่นเต้นแฮงเลยเขียนแบบสั่นเลยเขียนมือสั่นจนเขียนบ่ได้เลย
เจ้าเจ้าเจ้าบ่ได้ทันได้เขียนนั่นบ่เจ้าเว้าคุยซื่อแม่นบ่
บอกคุยซื่อๆแต่
แต่ว่าเขียนอันห้องที่สองแม่นบ่ห้องที่สองที่ฟังวิทยุน่ะ
บอกบ่ได้เขียนหยังเลย
บ่
พี่สิได้เขียนแค่ห้องแรกเขียนแค่ว่า
เออ
เธอต้องเขียนแค่สามสามอันซื่อๆแต่คือว่า
แค่นั้น
แต่พี่น่ะเหมือนมันตื่นเต้นมันตกใจมันมันคิดออกว่าต้องเฮ็ดหยังแต่มันเขียนมันเขียนบ่ออก
เออ เขียนบ่ได้เลยแม่นบ่
อ่าเขียนได้อ่า
เลยอยากหัวพี่เป้
สองข้อแล้วก็อีกสองข้อน่ะตื่นเต้นจนแบบว่าครูครูเลยว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลยว่าจั่งซี้
เออ นั่นเห็นบ่เพิ่นก็สิว่าบ่เป็นหยังท่องกินเธอบ่เป็นหยังค่อย
เดี๋ยวมื้อแลงเธอก็ไปสอบอ่า อา หนึ่ง อา สอง
ๆเออ
อ่านกับเขียน
อ่านเขียนแม่นโอ
เออนั่นแห้ละ
ย สอบมาแล้วมือสั่นจนเขียนบ่ได้ป้าป้าเดี๋ยวพาพี่เป้ไปพักผ่อนก่อน มื้อแลงสอบไหม สอบเสร็จแล้วมาล้างรถกันค่ะ นี่เข้าอุโมงค์ล้างอัตโนมัตินะคะ ค่าล้างอยู่ที่ยี่สิบฟรังยี่สิบฟรังก็ประมาณ แปดร้อยนะคะ เอาให้เวลาทำสมาธิท่องกิน
อีกสามชั่วโมงไปอีกรอบ
ไป โอ้ยหมุนพวงมาลัยให้เฮาพี่เป้
งานนะ ไปร้านอยู่บ้านเราเบิ่งได้เนาะ
เออแม่นอยู่ อุ้ยมันหมุนพวงมาลัยให้ ตอนที่ขี่เขามาเฮาขี่เร็วโพดมันบ่ถูกน้ำเห็นบ่เพิ่นมาฉีดน้ำให้
แม่ เออนั่นแหละเพราะว่าเออบัดนี้มันมาโดนแบบค่อยๆให้มันเปียก
แม่น
น้ำเปียกอะนะ
ล้างเสร็จแล้วก็เป่าลมเนาะ เจ้าว่าอยู่ในอุโมงค์เฮาใช้เวลาโดนปานใดเฮ็ดเป้
แค่นาทีเอง
ประมาณนาทีกว่าๆเนาะ ประมาณนาทีกว่าๆเท่านั้นนะคะในการล้างรถ
บ่ถึงฮอดห้านาทีนะ
แม่น โอ้ เป็นตาย้านอยู่เดะเนาะ
บางเทื่อก็คิดว่าโอ๊ยมันสิตำรถกูว่าซั่นน่ะ
เออ บางครั้งก็คือจั่งมันสิโอ้มันสิหวิดบ่ว่าติ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะตอนนี้นิดรอให้พี่เป้สอบเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมารับแกอีกทีนะคะในช่วงจังหวะที่รอเราไปหาซื้อของกันค่ะไปที่ห้างกันนะคะก่อนที่ห้างจะปิดหกโมงครึ่ง บรรยากาศยามเย็นตามห้างร้านนะคะ ผู้คนก็เริ่มจะ น้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของสักหน่อยนะคะไปด้วยกันค่ะ มาเดินดูเผื่อว่าจะ ขาดเหลืออะไรนะคะ มาเดินฆ่าเวลา เห็นว่าจะมาซื้อไข่นะคะ แล้วก็จะซื้อกาวสองหน้าไปติดกระจกให้น้องปั้นด้วยค่ะ แต่ว่าจะหาผลไม้ก่อนละกันเนาะไป เดี๋ยวเราจะเลือกดูแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเรา จะเอาไปปั่นใส่นมแล้วก็โปรตีนตอนเช้าค่ะ ของอันนี้น่าจะดี นี่นะคะ ในที่สุดก็หาเจอกาวสองหน้า ที่จะเอาไปติดกระจกให้น้องปั้นนะคะ ม้วนหนึ่งเล็กๆราคา สิบสามฟรังเก้าสิบห้า อุ้ยแพงนะ ประมาณเจ็ดร้อยนะคะ แพงอยู่เด้ ไป ได้ของแล้วก็ไปต่อกันค่ะ ซื้อของแล้วยังมีเวลาเหลือนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเดินดูเสื้อผ้ารอแล้วกันนะคะ ไป อู้ลดราคาเยอะมากหลังจากปีใหม่นะคะ ไปดูกัน ตอนนี้กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนช่วงที่รอพี่เป้ก็ไปซื้อของซื้ออะไรกลับบ้านนะคะ พี่เป้สอบเสร็จตอน หกโมงสี่สิบนาทีใช้เวลาในการสอบอ่านเขียนหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะ ในการอ่านเขียนเนาะ แต่ว่าสอบ อ่า พูดฟังสื่อสารนี่ก็แค่ สี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ ในความรู้สึกของพี่เป้แกคิดว่า น่าจะได้นะคะ แต่ว่าผลสอบเรายังไม่ทราบในทันทีที่เราสอบเสร็จนะคะ น่าจะ รอผลประมาณ สองถึงสี่ อาทิตย์นะคะ ผลจะส่งมาทางไปรษณีย์ให้ที่บ้านรอรับที่บ้านได้เลยค่ะ แต่นี่คิดว่าพี่เป้ต้องสอบผ่านแน่นอน เพราะว่า จากที่นิดไปเรียนหนังสือกับแกนะคะ ได้เห็นแกอ่านแกเขียนคิดว่าได้แน่นอนไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ หนึ่งวันผ่านไปนะคะ เร็วมากๆเลย ก็รับพี่เป้เสร็จแล้วก็แวะซื้อพิซซ่ากลับมาทานที่บ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันของนิดนะคะ ที่มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะได้เห็นคลิปในหลายๆ แง่มุมในหลายๆ อ่า อย่างที่นิดทำในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มิกกี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม ก็จะมุ อืม